วันนี้เป็นโอกาสที่ เราทั้งหลายได้มี โอกาสมา แสดงความ เคารพ รักความ ระลึกถึง อุบาสิกา รัญจวน อินทรกำแหงที่ ล่วงลับไปแล้ว ด้วยอายุ ถึง 95 ปี สมัยก่อน คนเรา ส่วนมากส่วนใหญ่ 60-70 ปี ก็ไม่ไหวแล้ว 70 ปีถือว่าแก่ ตอนหลังอายุคนโดยเฉลี่ย เพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นว่า มนุษย์เราทุกวันนี้ ใช้ชีวิตเป็นคนแก่ เป็นเปอร์เซ็นต์มากขึ้น หมายถึงสมัยก่อนได้เป็นแก่ตอนท้ายชีวิตไม่กี่ปี ทุกวันนี้แก่ได้ นาน 20-30 ปี อาตมา รู้จัก อาจารย์รัญจวน ตั้งแต่ อาตมามาเมืองไทยใหม่ๆอายุ 20 ต้นๆ ส่วนอาจารย์รัญจวนรู้สึก ตามประสาของคนหนุ่ม รู้สึกว่าอาจารย์รัญจวนแก่ นั้นอาตมามีความรู้สึกต่ออาจารย์รัญจวนตลอด 30 กับ 40 ปีว่าเป็นคนแก่นะ ก่อนที่ อาจารย์รัญจวน ได้ ออกจาก โลก อาตมาไม่รู้จัก อาจารย์รัญจวนเกิดศรัทธา ในหลวงพ่อชา แล้ว ถ้าว่าทางโลกนะแต่เป็น ละครทางโลกก็ถือว่าเราสองคน รักผู้ชายคนเดียวกัน คือรักหลวงพ่อชา แต่ว่ารักไม่ใช่รักทางโลกโลกนะ รักอย่างบริสุทธิ์ทั้งสองคน แต่เพราะ เราสองคนรักท่านมาก ก็เจอกันคุยกันรู้สึกถูกจริตกัน ตอนนั้นอาตมา ยังภาษาไทยก็ยัง ไม่ดีเท่าไหร่ เรา อาจารย์รัญจวนเป็นผู้มีความสามารถ เป็นอัจฉริยะทางภาษา เราก็ได้ เรียนรู้ในเรื่องภาษาไทยจากท่านบ้างเหมือนกัน แต่ที่อาตมางงและก็งงจนทุกวันนี้ก็ชื่อของท่านเพราะจะไม่เคยรู้จักคนชื่อรัญจวน ไปดูในพจนานุกรม ก็บอกว่ากระวนกระวาย อาตมาดูผิดหรือเปล่าดูผิดทั้งสองสามเล่มก็มีความหมายคล้ายๆไม่ค่อยจะดี ทำไม อาจารย์รัญจวนไม่มี ภาวะหรือไม่มี นิสัยใจคอที่ เป็นไปในทางกระวนกระวายเสียเลย ไม่รู้ ตั้งชื่อให้อย่างไร ตอนหลังอาตมา นึกถึง คุณทวด ของอาตมา คุณทวดเป็นคน ขอไปตอนนี้นิดหน่อยเป็นคนขี้เมา แต่มีเป็นทหารเรือขี้เมา มีลูก 7-8 คน แต่ไม่ดื่มเหล้าแม้แต่คนเดียว คือชีวิตคนเรานี่มันต้องการมีตัวอย่างใช่ไหม แต่ตัวอย่างมันต้องมีสองอย่างตัวอย่างในฝ่ายดีตัวอย่างในฝ่ายไม่ดี คุณทวดเป็นตัวอย่างในฝ่ายไม่ดี เพราะลูกเห็นอาการของพ่อตอนเมา ก็เลยไม่มีใครยอมดื่มเหล้าแม้แต่หยดเดียวตลอดชีวิต เรียกว่า ได้สิ่งที่ดีจากคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่ตั้งใจ ท่านอาตมาเลยเกิดสันนิษฐานว่าพออาจารย์รัญจวนมีชื่อว่ารัญจวนอาจจะตั้งใจตั้งแต่เด็กว่ายังไงจะต้องจิตไม่รัญจวน จะต้องมีจิตที่นิ่ง แล้วก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ประสบความสำเร็จ อาจารย์รัญจวน ก็เจอความผิดหวัง ในเรื่องความรัก เหมือนกัน คือ ออกจากโลกแล้ว ตั้งใจจะไปอยู่กับหลวงพ่อชา แต่ปีนั้นที่จำพรรษาที่วัดธรรมแสงเพชร ซึ่งปัจจุบันอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญเป็นปีสุดท้าย ที่หลวงพ่อท่านยังสอน ลูกศิษย์ลูกหาได้ เป็นปีที่ท่าน สอน ธรรมะ ที่ลึกซึ้ง หลาย หลายข้อที่ ญาติโยมอาจจะ คุ้นเคยและเคยฟังเรื่องน้ำไหลนิ่ง คือตอนนั้นหลวงพ่อชาท่านชอบถามโยมว่า น้ำนิ่งรู้จักไหม บอกว่ารู้จัก น้ำไหลรู้จักไหมรู้จัก น้ำไหลนิ่งรู้จักไหม ทุกคนก็งง คือหลวงพ่อชาท่าน ต้องการอธิบาย ความสัมพันธ์ระหว่างสมถะกับวิปัสสนา ระหว่างสมาธิกับปัญญา ในสำนวน ที่ฟังง่าย ท่านจะเอาน้ำเป็นเครื่องเปรียบเทียบ ว่าจิตเหมือนน้ำมันนิ่งแต่มันไหล หมายถึงว่ามันสงบแต่ทำงานทางด้านปัญญาได้ โดยการ เจริญปัญญาไม่มีผลกระทบต่อความนิ่งมีทั้งความนิ่งความเคลื่อนไหวหรือการไหลอยู่ในขณะเดียวกัน เรียกว่าน้ำไหลนิ่ง อาจารย์รัญจวนก็ชอบ ธรรมะข้อนี้มากอาตมาก็ชอบ อาจารย์รัญจวนก็ยังมี โอกาสทำบุญ ที่วัดป่าพงด้วยการช่วย ดูต้นฉบับ หนังสือคำสอน ของหลวงพ่อชา ซึ่ง เราพิมพ์โดยมีชื่อว่านอกเหตุเหนือผล อาจจะมีญาติโยมหลายคนที่ไม่ทราบว่า อาจารย์รัญจวนมีบทบาทสำคัญ ในการจัดหนังสือเล่มนี้ เพราะ บางบทหรือว่าบางการเดิมเป็นภาษาอีสาน หรือต้องแปลจากอีสานเป็นไทย และปรากฏว่าการแปลอีสานเป็นไทยนี่ยาก แล้วอาจารย์รัญจวนเป็นผู้คัดเกลาสำนวน จนกระทั่งคนอ่านส่วนใหญ่ก็คงไม่รู้สึกเลยว่าอันนี้แปลจาก ภาษาลาวหรือภาษาอีสาน หลังจากหลวงพ่อชาป่วยหนักแล้ว อาจารย์รัญจวนตัดสินใจ ไปอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาส ซึ่ง <coughs> ก็เหมือนกับ ที่ เราคงสังเกต บ่อยๆว่า ความผิดหวัง มักจะเป็นเหตุให้เกิดความสมหวังอยู่เสมอ เหมือนความสมหวังมันจะทำให้เกิดความผิดหวังได้เหมือนกัน แต่จากความผิดหวัง อย่างหนัก ที่ความฝันความหวังว่าจะได้อยู่จะได้ศึกษาจะได้ปฏิบัติ ใกล้ชิดกับหลวงพ่อชาได้พังทลายไป อาจารย์รัญจวนก็ได้มีโอกาส ได้อยู่กับนักปราชญ์ กับครูบาอาจารย์ ที่เป็นที่เคารพนับถือ ปวงชนชาวไทยทั่ว ประเทศทั่วโลกว่าได้ และเนื่องจากว่าอาจารย์รัญจวนเป็นผู้ที่ มีประสบการณ์มากและมีความรู้ทางภาษา อังกฤษด้วย ท่านก็ได้เสียสละ ความสะดวก ความสบายเวลาของท่าน เพื่อช่วยอบรม ชาวต่างชาติที่มาปฏิบัติธรรม ที่สวนโมกข์ และก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสวนโมกข์นานาชาติตลอดมา เป็นอาจารย์ของ ชาวต่างชาติ จำนวนมากทีเดียว และอาจารย์รัญจวนก็ยังมี ส่วน ในการ วางแผนพร้อมกับ หลวงพ่อพุทธทาส เรื่องการสร้างสถาบัน นักบวชหญิง ที่เหมาะสมกับสังคมไทย แล้วเป็นผู้ก่อตั้งเป็นอาจารย์ใหญ่ จะว่าไปแล้วผลงานของ อุบาสิการัญจวน อินทรกำแหงที่เรียกว่าอาจารย์รัญจวนนั้นมากมาย และโดยมีความสุข ในชีวิตพรหมจรรย์ของท่าน ซึ่งชาวตะวันตกได้สัมผัสได้รู้สึกได้ประทับใจ อาจารย์รัญจวนเป็นผู้ที่มีความรู้ทางโลกมาก แต่ท่านไม่เคยประมาทว่าเป็นผู้รู้ ท่านมองท่านเองว่าเป็นผู้ศึกษาอยู่ตลอด ซึ่งก็ถูกต้องตรงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วว่าผู้จบการศึกษาคืออเสกบุคคล คือพระอรหันต์เท่านั้น นอกจากนั้นแล้ว ว่าเราทุกคนแม้กระทั่งพระอริยเจ้า ชั้นที่1 2 3นั้นก็ยังเป็นผู้ที่ต้องศึกษา อาจารย์รัญจวนก็ศึกษาตลอดอ่านศึกษา ศึกษาเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของท่านเองและเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคนอื่น ท่านได้อ่านได้เรียนได้ศึกษาท่านได้ย่อยคำสอนแล้ว ท่านก็ได้แบ่งปันให้กับคนอื่น ท่านก็ได้บุญโดยการให้ธรรมเป็นทานตลอด อาจารย์รัญจวนทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรอย่างดีตลอด แม้จนกระทั่งตอนอายุมากแล้วท่านย้ายไปอยู่ ที่สกล ก็ยังมี ญาติโยม จำนวนมากที่ได้มีโอกาสไปสนทนาธรรม ตั้งคำถามหรือไปพักที่วัดไปอุปถากดูแลแล้วก็ได้รับธรรมะจากท่านโดยตรง ผู้ที่ไปแล้วกลับมามือเปล่าหรือกลับมาแบบผิดหวังเนี่ยอาตมาไม่เคยเจอมีแต่คนซาบซึ้ง อยากจะอยู่นานๆท่านมี คุณสมบัติ ของ กัลยาณมิตร ตรงตามที่พระองค์ เคย เปิดเผยไว้อย่างเช่นเป็นผู้ที่ ชวนรักชวน อยากเข้าใกล้อยากอยู่ใกล้ชิด เข้าใกล้แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่นานๆไม่อยากจากไปเลยอยู่ใกล้มีความสุข นี่ก็คือ คุณธรรมคุณสมบัติของ กัลยาณมิตร เป็นผู้ที่น่าเคารพ เห็นปฏิปทาของท่านเห็นความอดทนเห็นความเห็นปัญญาเห็นความตั้งอกตั้งใจ เราใกล้ชิดแล้วเห็นอะไรสัมผัสอะไรรู้สึกเคารพ นับถือ ท่านชวนให้เราเคารพนับถือในหลักธรรมเพราะท่านเป็นผู้สื่อหลักธรรม เป็นตัวอย่างของธรรมะให้เราได้เห็น แล้วทำเป็นตัวอย่างเป็นผู้ที่ทำให้เรามีกำลังใจ อยากจะเจริญตามรอยของท่านบ้าง ท่านเป็นนักบวชหญิง ที่อาวุโส อาจจะเป็นอาวุโสที่สุด ในประเทศไทยปัจจุบัน แล้วเป็นกำลังใจ กับ ญาติโยม ฝ่ายหญิงทุกคนว่า โอ้ ท่านทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน ท่านเป็นผู้ ชี้นำทางไปสู่ความสงบความเจริญ เราก็ดูปัญญาของท่านตั้งแต่ออกบวช คือ เราถือตามหลักพุทธศาสนาเราถือว่าปัญญาถึงจะเป็นนามธรรม ซึ่งเราไม่มีเครื่องวัดไม่มีเครื่องประเมิน ได้ เราดูปัญญาได้จากการกระทำ นั้นใครจะทำสมาธิ มากน้อยแค่ไหนได้อ่าน ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าได้มากน้อยแค่ไหนได้จำคำสอนมากน้อยแค่ไหน เราจะรู้ว่าบุคคลนั้น ได้ ผลมากน้อยแค่ไหนจากวิถีชีวิต และจากการถือศีล นั่นถือว่าศีลห้า ไม่ใช่เรื่องศีลธรรมอย่างเดียว ศีลห้าเป็นเครื่องวัด สติปัญญาของคน การละเมิดศีลแต่ละข้อ เป็นการพิสูจน์ถึงความบกพร่องทางปัญญา นั้นความขาดศีลคือขาดปัญญา เพราะคนเราต้องมีปัญญา ในชีวิตของเราในความเป็นมนุษย์ ในเรื่องสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่นำไปสู่ความสุขทั้งในชาติปัจจุบันชาติหน้าชาติต่อๆไป ต้องเป็นไปไม่ได้ที่ผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบเข้าใจในกฎแห่งกรรม เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ที่จะบรรลุธรรมเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมผิดศีล ศีลต้องมาเองเป็นเครื่องพิสูจน์ ความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปพิสูจน์ปัญญา ดังการที่อาจารย์รัญจวนตัดสินใจออกบวชนั้นก็เป็นการแสดงถึงปัญญาของท่านตั้งแต่ต้น พออยู่ประพฤติพรหมจรรย์ 30-40 ปีปัญญาของท่าน เพิ่มขึ้น เรื่อยๆท่านจึงสามารถอธิบายธรรมะ ที่เข้าใจยากที่ลึกซึ้ง ได้ในภาษา ที่เข้าใจง่าย ซึ่งในเรื่องนี้ท่านก็ได้รับการดลบันดาลใจได้รับตัวอย่างจากหลวงพ่อชาตั้งแต่ต้น เพราะหลวงพ่อชาเป็นผู้ที่ เป็นยอดในการเปรียบเทียบการอุปมาอุปไมยในการทำเรื่องยากให้ฟังง่ายโดยไม่กระทบความลึกซึ้งของสิ่งนั้น คือบางคน อธิบายหรือว่าสอนธรรมะให้ฟังง่ายได้แต่มันง่ายเพราะตัดออกส่วนที่ยาก เพื่อทำให้ สื่อสารและถ่ายทอดไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ส่วนหลวงพ่อชา และผู้ที่เจริญตามรอยท่านก็พยายามจะรักษาความ สมบูรณ์ของเนื้อหา แต่ว่าเลือก แนวทางสำนวนที่จะสื่อสิ่งนั้นได้ อาจารย์รัญจวนเป็นผู้หนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จพอสมควร แต่ว่าผู้ที่มีความอดทน ต่อ ลูกศิษย์ลูกหามาก เพราะลูกศิษย์จะ ถามนั่นถามนี่อยู่เรื่อยใช่ไหมถามแล้วถามเล่า ที่คำถามเก่าๆต้องตอบ ไม่รู้กี่ครั้งกี่ร้อยครั้งแต่ด้วยความเมตตาด้วยความ ต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พ้นทุกข์ ท่านก็อดทนตอนหลังสุขภาพร่างกายไม่ดี ต้องผ่าตัดต้อง มีเวทนา มากแต่ทั้งที่ท่านไม่สบายทั้งที่ส่วนตัวคงอยากจะพักคนเดียว ท่านก็ยังให้โอกาสแก่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่เสมอ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ น่าประทับใจ ข้อหนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสาร ไม่ว่ากับชาวไทย กับชาวต่างชาติ และเป็นผู้ที่มีหลักการที่มั่นคงแน่วแน่ ไม่เคยบั่นไหว ไม่เคยรันจวนต่อคุณงามความดีตั้งอกตั้งใจตั้งมั่น หนักแน่น นี่คือคุณสมบัติ ของ ผู้เป็นกัลยาณมิตรที่เราทุกคนควรจะศึกษาและควรจะปฏิบัติตาม ท่านได้สรุปแล้วว่าการระลึกถึง อาจารย์รัญจวน อุบาสิการัญจวน อินทรกำแหง เราทุกคนสามารถระลึกถึงท่านโดยไม่ต้องเศร้าโศก เสียใจ เพราะชีวิตท่านงาม และคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยในการที่จะแยกแยะหรือจะ จัดลำดับว่า ธรรมะอย่างนี้ง่ายๆธรรมะอย่างนี้สูงๆส่วนอาตมาเองยิ่งปฏิบัติยิ่งไม่อยากจะแยก เพราะ ธรรมะที่ฟังแล้วมันเหมือนพื้นฐาน ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งซาบซึ้ง อย่าง คำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว โอ้โหนี่คำนี้เราฟังตั้งแต่เท่ากี่ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบ แต่ยิ่งแก่นี่ยิ่งซึ้งในคำนี้นะ และเมื่อเราพิจารณาถึงคุณงามความดี ที่อาจารย์รัญจวนทำไว้ เราไม่ต้องเป็นห่วงท่านเลยนะมีแต่อนุโมทนามีแต่ชื่นใจว่า อุบาสิกานักบวชหญิงคนนี้ อุบาสิกาคนนี้ต้องไปที่ดีแน่ ไม่มีที่สงสัย คำสอนพุทธเจ้าทุกข้อ แม้แต่เราเคยฟังมามากแล้วอย่าเพิ่งประมาทอย่างก่อนที่ ท่านเสีย ท่านกล่าวถึงอะไร ท่านกล่าวถึง พระพุทธ เป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ความหมายความเข้าใจในความหมายของคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นลึกซึ้งเหมาะที่จะเป็น วาจาสุดท้ายของนักปราชญ์ แต่วันนี้ พวกเราได้มีโอกาส นั่งฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ โบราณสอนไว้ว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาป หวังว่าผู้ที่นั่งฟังธรรมะวันนี้จะสังเกตและสัมผัสว่าจิตใจของเราใสขึ้น จิตใจที่เราของเราใสขึ้นเรียกว่าเป็นบุญ บุญกุศลกำลังปรากฏอยู่ ในจิตใจ นั้นด้วยความเคารพด้วยความรักด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณของอาจารย์รัญจวน อินทรกำแหงขอให้เราทุกคนตั้งใจอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับท่าน ถ้าท่านรับทราบรับรู้ได้ขอให้ท่านอนุโมทนา แต่ขอให้ท่านได้เจริญงอกงามมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทุกภพทุกชาติขอให้การปฏิบัติของท่านในศีลสมาธิปัญญาเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งท่านได้หมดทุกข์ หมดการเวียนว่าย ในเกิดในวัฏสงสาร โดยสิ้นเชิง วันนี้อาตมาขอ ยุติการแสดงธรรมเพียง